นิยายบลีชแคนเฟีย your Own World เล่มที่2 EP 16 ครับ เรื่องราวในตอนนี้ก็จะตัดกลับมาที่เหตุการณ์ในเมืองคาราคุระกันครับเหตุการณ์ยังคงดำเนินต่อไปและจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังกันเลยครับ เหตุการณ์ยังคงดำเนินต่อไปมิตสึมิยะ เมืองหนึ่งทางตะวันตกของคาราคุระหญิงสาวที่สวมเสื้อสีแดงแบกยมทูตทั้งสองไว้บนไหล่ซึ่งเขาก็คืออิโยริในชุดแดงและชินโนะกับเรโนสเกะที่มีเป้าหมายจะไปหาฮุราฮาระ หลังจากที่อิโยรินั้นได้เข้าช่วยเหลือและพาตัวพวกเขามาสถานการณ์ปัจจุบันณเมืองคาราคุระกับสิ่งที่ดูแปลกตาไปสมดผู้คนที่แต่งตัวประหลาดในชุดดำนอนเรียงรายเป็นแถวอยู่หน้าร้านอุราฮาระ พวกนี้ก็คือพวกที่โดนอุราฮาระนั้นฉีดยาสลบเข้าไปนะครับถ้ายังจำกันได้ แล้วพวกเขาก็ยังสังเกตเห็นอิทกิและอุราฮาระที่ร่วมต่อสู้กันอยู่บนอากาศอย่างที่ใช่ว่าจะได้เห็นกันบ่อยๆคุณฮุราฮาระครับคุณคิดว่านั่นเป็นความสามารถแบบบังไคของยมทูตหรือเปล่า ฮุราฮาระตอบว่าไม่แน่ใจนะแต่น่าจะเป็นแบบวิถีมารที่มีความสามารถพื้นฐานของฟลูบิงเกอร์ที่สามารถใช้ได้ มันเกิดจากการผสมผสานระหว่างแรงดันวิญญาณในร่างกายกับแรงดันวิญญาณก็อาจจะคล้ายๆกับฟินซี่บรูทของฟินซี่นั่นแหละ สิ่งที่ฮิรากิและอุราฮาระเผชิญอยู่คือมังกรสีแดงเข้มขนาดใหญ่นับไม่ถ้วนที่เกิดจากควันสีแดงเลือดมันไม่ใช่มังกรแบบตะวันตกแต่มันเป็นมังกรแบบตะวันออกเป็นลักษณะของมังกรจีนนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะมีตัวยาวๆหน่อยและไม่มีปีกแบบมังกรตะวันตกมันกำลังส่องประกายกับท้องฟ้าสีเทาอ่อน มันเหลือเชื่อจริงๆ อิรากิพึมพำขณะที่มังกรตัวใหญ่ล่องลอยอยู่หน้าเขาเหมือนปลาขนาดยักษ์ที่แหวกว่ายอยู่ในท้องทะเลสีเทา เมื่อสังเกตดีๆอย่างใกล้แล้วมังกรนี้อาจจะมีอักขระเป็นตัวเลขกำกับไว้ด้วย เมื่อมังกรตัวหนึ่งเข้ามาใกล้อุราฮาระอุราฮาระจับดาบขึ้น คามิโยริเบนิอิเมะ โล่หมอกโลหิตและยิงลำแสงสีเลือดออกเพื่อโจมตีเข้าใส่มังกรนั้นจนหัวของมันขาดออกไป แต่หัวของมังกรนั้นก็สามารถงอกออกมาใหม่ได้ไม่ระแคะระคายอะไรเลย อุราฮาระโจมตีต่อเนื่องจิบาริเบนิอิเมะ สร้างตาข่ายสีแดงเลือดยึดตรึงพันธนาการเจ้ามังกรนั้นเอาไว้แล้วใช้ดาบของเขาปักไปที่ตาข่าย อิเอโซบิเบนิอิเมะจูสึสึนางิประจุไฟที่เกิดขึ้นลุกลามทั่วตาข่ายแล้วระเบิดอย่างรุนแรงส่องแสงสว่างวูบราวกับแสงอาทิตย์ ท่านี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายในคันจิไคของอุราฮาระเลยนะครับ อุราฮาระยังคงยิ้มอยู่ผมแน่ใจว่ายูกิโอะจะสามารถปกป้อง มันไม่ให้เกิดผลกระทบกับชาวเมืองและแน่ใจว่าชาวเมืองจะถูกปิดกั้นไม่สามารถรับรู้หรือเห็นอะไรพวกนี้ได้ที่มันผิดปกติ มังกรนั้นอาจถูกทำลายลงแต่ศัตรูอย่างฮุระยังคงอยู่แล้วเธอก็ได้ลอยตัวขึ้นจากผืนดินสู่ท้องฟ้า เขาคิดจะทำอะไรอีกฮิเดกิมองไปรอบๆขณะที่เธอกำลังหายตัวไปเธอหายไปแล้วเธอหายไปไหนกัน บางทีเธออาจแอบซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ไม่หรอกเธอไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนเธอสามารถเปลี่ยนร่างกายของเธอเป็นควันได้ แล้วเราจะเอาชนะเธอได้ด้วยดาบฟันวิญญาณได้อย่างไรกันล่ะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าดาบฟันวิญญาณนั้นจะสามารถเข้ากับสถานการณ์นี้ได้ดีแค่ไหนหากเป็นฮิซึกายะโตชิโร่กับคุจิกิลูเคียก็อาจตรึงน้ำแข็งในพื้นที่กว้างๆได้ หรืออาจเป็นไฟของปู่ยามะก็อาจเผาผลาญพื้นที่ใหญ่ๆได้ ดาบฟันวิญญาณของเจ้าและข้าคงไม่เหมาะกับสถานการณ์นี้กับอีกฝ่ายที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นของเหลวและก๊าซเช่นนี้ได้ เพราะดาบของพวกเรานั้นก็เป็นพวกโจมตีกายภาพจะมากกว่า ถ้าอย่างนั้นคงต้องลองวิธีอื่นอุราฮาระเริ่มร่ายมนต์ขีดจำกัดอยู่ที่ฝ่ามือมือแห่งความมืดมิดสุดเอื้อมถึงนายธนูในสวรรค์ที่มองไม่เห็นถนนที่ส่องสว่างนั้นสายลมที่ยังคงลุกไหม้รวมเอาไว้อย่างไม่ลังเลมองไปที่ประสงค์ของพระเจ้ากระสุนทั้ง8กายทั้ง8ของทั้ง9หนังสือปัญหาทางแห่งสวรรค์กงล้อแห่งความยิ่งใหญ่หอคอยสีเทาจงแปดพุ่งไปที่เป้าหมายกระหน่ำแสงให้เจิดจ้าวิถีทำลายที่91เซนจินโคเทนไทโฮ การโจมตีของวิถีทำลายที่91เป็นการกระหน่ำลำแสงสีเลือด10ลูกพุ่งเข้าไปหาเป้าหมาย แล้วเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงเป็นวงกว้างมากมันคล้ายกับกันเรเซโร่ที่กริมจอนั้นเคยใช้อิเดกิจับจ้องกับสิ่งที่ดูงดงามยิ่งวิถีทำลายระดับ90ขึ้นไปพร้อมกับบทสวดมนต์ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่กับอำนาจที่รุนแรงมากกว่า กันเรเซโร่หรือวิถีมารอื่นๆแต่ไม่ทันใดอุราฮาระก็จะงักไป ดีดีดีไม่เลวนี่ รูปเงาโผล่ออกจากซากปรักหักพังของควันสีแดงเลือดเข้มเธอยังคงยิ้มได้อุระเปลี่ยนสสารของอนุวิญญาณสร้างเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งป้องกันตัวเองได้ นี่แหละความจริงที่ข้าไม่อยากจะบอกเจ้า อุราฮาระนั้นก็ได้สังเกตแล้วพูดว่ามันถูกต้องที่สมมุติฐานหนึ่งของผมนั้นได้สร้างความเสียหายเล็กน้อยแต่มันก็ไม่สำคัญหรอกรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นบนร่างกายและเสื้อผ้าของอุระนั้นซึ่งยังห่างไกลนักที่จะเอาชนะเธอได้ ฮิเดกิยังคงสัมผัสถึงแรงดันวิญญาณที่ผันผวนผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าของเขาเป็นคนที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ดูเหมือนว่าข้าจะต้องใช้วิธีทำลายระดับไอเซนโซโตเกะแล้วล่ะ อุระยังคงยิ้มแล้วถามแก่อุราฮาระ ถ้าเจ้าใช้โงเงียวคุกับคุโรสกิอิจิโกะแล้วจะมีความแตกต่างไหม มันอาจมีผลลัพธ์แบบที่คุณนั้นต้องการหรือเปล่า อิซากิไม่เข้าใจการสนทนานี้และอุระก็ยิ้มเล็กน้อยใช่ถ้าผมมอบให้คุโรสกิมันจะแตกต่างอย่างแน่นอน อุระมองไปที่อิทกิที่ยืนดูอุราฮาระด้วยความกังวลเขาเป็นนักข่าวใช่ไหม ข้าคิดว่าเราไม่ควรพูดเรื่องราวต่างๆต่อหน้าเขาใช่หรือเปล่า ผมเชื่อว่าอิทกิควรรู้ทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่สึนะยาชิโร่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นผมไม่กังวลที่อิทกิอยู่ที่นี่และจะรับฟังเรื่องราวต่างๆคุณอุราระครับผมไม่เข้าใจว่าสึนะยาชิโร่โตคินาดะกำลังวางแผนอะไรเกี่ยวกับโซนโซตี้และโลกใบนี้ เป็นเรื่องที่ดีที่ผมควรจะรู้เพื่อประโยชน์ของโซนโซตี้ ไม่ใช่กรณีนี้อิทกิคุณกำลังได้ยินเรื่องราวสำคัญเกินกว่าที่มันจะแตะต้องได้ คุณสาบานได้ไหมอิทกิว่าจะเดินไปตามเส้นทางของความยุติธรรมได้หลังจากที่ผมบอกคุณทุกอย่างแล้ว บางทีมันคงจะดีกว่าหากเราไม่พูดเรื่องนี้ต่อ แบบนี้ มันก็จะดีต่อโซนโซตี้มากกว่าเจ้าคิดว่ายังไงอิทกิ อิทกิยังคงฉงนคิดและลังเลเป็นอย่างมาก อุราฮาระอมยิ้มแล้วพูดว่าข้ามั่นใจว่าเจ้าคงจะไม่หลงผิดไปในเส้นทางของเขาผู้นั้น คุณเป็นนักรบที่ดีเป็นนักข่าวก็ใช่ คุณมีสิทธิ์ที่จะถามเกี่ยวกับโลกนี้ทุกอย่างแต่เดี๋ยวเราก็คุยกันอีกทีหนึ่ง อุราฮาระยุติการสนทนาหันมายังอุระอิทกิสังเกตเห็นสิ่งบางอย่างที่ไม่สอดคล้องในเสียงของอุราฮาระที่ชอบพูดเล่นตลกแม้ว่าจะอยู่ในสนามรบ แต่ตอนนี้เขาจริงจังแล้ว อุราฮาระชี้ดาบเบนิเมะไปยังอุระ มันเป็นการสนทนาที่ยาวนานเกินไปแล้วเราต้องหาหนทางเอาชนะเขา อุระเอียงศีรษะเล็กน้อยข้าแน่ใจว่าเจ้ามีวิธีทำลายที่แข็งแกร่งแต่คิดว่า ช่วงเวลาที่เจ้าพูดอยู่เจ้าคงไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการพูดหรอก อิริกิที่หมกมุ่นในการสนทนาอย่างตั้งใจเขาอยากจะช่วยอุราฮาระแต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่มีประโยชน์อะไรมากนักแต่เขาก็เตรียมตัวที่จะสู้อยู่เสมอ พวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นหยดน้ำที่เกิดขึ้น อุระได้เปลี่ยนบรรยากาศโดยรอบใหม่ท้องฟ้าสีเทาอ่อน เหนือเมืองการาคุระได้กลายเป็นดังว่วงมหาสมุทรยมทูตทั้งสองมองหน้าขึ้นต่างกรีดร้องโดยไม่คาดคิดและมันจะเกิดอะไรขึ้นชิโนะพูดเราจะจมน้ำตายกันใช่ไหมถ้ามันตกลงมาสิ่งที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเหมือนกับห้วงทะเลมันน่ากลัวมากฮิโอริพูดขึ้นมันคล้ายๆกับความสามารถของเอสปาด้าคนหนึ่งอาดิเบลที่เคยเห็น อีกฝั่งหนึ่งเทสไซกินตะและฮุรุรุที่จะมาหาฮุราฮาระเช่นกันที่เห็นภาพแปลกๆที่ริมแม่น้ำนั้นสะท้อนภาพของลาวาที่กลายเป็นมังกรไฟสีแดงโหมกระหน่ำลอยอยู่เป็นคลื่นคู่ขนาน กับมังกรน้ำที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เทสไซวิ่งอยู่ข้างหน้าบอกให้จินตะและฮุรุรุวิ่งตามมา เราต้องรีบแล้วล่ะ ฮุรุรุเงยหน้าขึ้นมันคืออะไรกันสิ่งนั้นบนท้องน้ำขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าลาวานั่นมันคือห้ามังกรเพลิงและน้ำนั่นมังกรของคิดเกะนี่เทสไซขานตอบว่าใช่ นั่นคือวิถีทำลายที่99โกริวเทนเมสึวิถีทำลายของฮุราฮาระ ห้าเสาหลักแสงที่คล้ายกับมังกรที่ปรากฏด้วยประกอบกับแรงดันวิญญาณเดิมเป็นวิถีทำลายต้องห้ามที่ดูดกินอนุวิญญาณโดยรอบฮุราฮาระใช้มันโจมตีใส่ฮุระซึ่งทำให้ฮุระนั้นประหลาดใจเล็กน้อยสุดท้ายเจ้าก็แสดงฝีมือที่แท้จริงสักที มังกรเพลิงและมังกรน้ำนั่นเคลื่อนตัวอยู่ด้านหน้าของฮุราฮาระและฮิเดกิ สามมังกรน้ำสีขาว เข้ามาปกคลุมฮิเดกิ และตัวเขาเอาไว้เพื่อปกป้อง ส่วนอีกสองตัวพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าซึ่งเป็นมังกรเพลิงปะทะกับท้องน้ำขนาดใหญ่เกิดการปะทุระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น ที่ได้ชื่นชมกับสิ่งนี้ฮิเดกิได้เห็นถึงสิ่งนั้น แต่เขาก็ยังโทษตัวเองที่ยังคงอ่อนแอและไม่มีทางเลยที่เขานั้นจะก้าวทันหรือเทียบได้กับอุราฮาระคงมีเพียงแต่ชิโอฮินโยริจิเท่านั้นที่สามารถทัดเทียมเขาได้จริงๆสินะ ก็นั่นแหละครับฮิเดกิซูเฮคือยมทูตที่มีความกลัว เป็นนักเรียนที่ไม่ได้โดดเด่นในโรงเรียนฝึกหัดยมทูตถึงแม้ว่าเขานั้นจะสามารถทำในสิ่งที่บางคนทำไม่ได้ จิตวิญญาณของเขายังคงปรารถนาที่จะหนีมันคือลักษณะที่เขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งในอนาคตเมื่อเขานั้นสามารถเข้าผ่านเส้นทางนั้นได้ ชีวิตและความตายของเขานั้น ต่อจากนี้เขาจะไม่จากสนามรบไปอีก และจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ แต่ในทันใดนั้นสิ่งที่น่าตกใจก็เกิดขึ้นเมื่อแรงดันวิญญาณของอุราฮาระหายไปคุณอุราฮาระคุณอุราฮาระ ไอ้น้ำที่เกิดจากการระเบิดนั้นได้แห้งเหือดระเหย อุราฮาระได้หายไปแล้วเมื่อเสียงสัญญาณจากม่านพลังที่ปิดกั้นได้บ่งบอกว่าเหตุการณ์นี้ได้จบลงแล้ว Mission Clear เสียงของอิซากิสะท้อนดังด้วยความประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าทำอะไรกับคุณอุราฮาระ ภาพที่บิดเบี้ยวแปลกๆอุราฮาระถูกลักพาตัวไปแล้วยูกิโอะได้ถ่ายโอนอุราฮาระคิเดเกะไปยังอีกมิติหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกหรอกนะปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ ต้องขอโทษด้วย เราต้องไปแล้วล่ะเจ้าก็ควรที่จะไปจากที่นี่ซะ อุระพูดแก่ฮิริกิ เราจะได้พบกันอีกเธอโค้งคำนับอย่างงดงามและหายตัวไปในพื้นที่สี่เหลี่ยมสีดำที่ยูกิโอะนั้นสร้างขึ้น ฮิริกิวิ่งเข้าไปเพื่อหยุดมันแต่ก็ไม่ทันการเธอนั้นได้หายไปแล้ว อุราฮาระถูกลักพาตัวไปแล้วฮิริกิได้แต่โทษตัวเองที่ช่วงเวลานั้นเขามองไม่เห็นสิ่งที่ผิดปกติ ครับก็จบแล้วครับสำหรับ EP 16 ครับก็เป็นเหตุการณ์ในเมืองคาราคุระครับที่เกิดการต่อสู้สุดมันเลยทีเดียวครับกับวิธีทำลายระดับ 90 ที่ดูสการตาเป็นอย่างมากครับเรายังคงไม่ได้เห็นถึงอิทกินั้นเอาจริงและคงต้องรอต่อไปอีกนะครับยาวนานเลยทีเดียวส่วนฮุราฮาระนั้นก็ได้ถูกจับตัวไปณที่ไหนสักที่นะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีที่ไหนนั้นสามารถขังเขาได้หรือเปล่าก็คงต้องรอติดตามดูตอนต่อไปครับว่าเขาจะสามารถอ่านนี้ออกมาหรือออกมาได้อย่างไรส่วนสามารถรับชมทุกตอนได้ที่เพลย์ลิสต์ด้านล่างนะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันเช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ